และตลอดร้อยวันที่ผ่านมาไบเดนพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าโควิด สิบเก้า ควบคุมได้
สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทยพีบีเอส
แม้สหรัฐจะยังคงเป็นประเทศอันดับหนึ่งที่มียอดผู้ติดเชื้อสะสมมากที่สุดในโลก
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยโคนกปลาและเต่า
แต่หากย้อนกลับไปในสมัยของโดนัลด์ทรัมป์
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมากูล
ในตอนนั้นจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่สูงมากกว่านี้ โดยในช่วงเดือนสุดท้ายของทรัมป์ยอดผู้ติดเชื้อใหม่รายวันทะยานขึ้นถึงวันละสองแสนราย
สิริวิบูลราชกุมาร วันที่ยี่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ทรัมป์ไม่เชื่อหมอ ไม่เชื่อพยาบาล ทั้งยังเผยแพร่แนวคิดที่ว่าโควิดไม่อันตรายอย่างต่อเนื่อง
เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
ส่งผลให้ชาวอเมริกันแบ่งเป็นสองฝัก คือฝั่งที่เชื่อและไม่เชื่อในโควิดสิบเก้า
พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล
การที่ตกประกอบกับการมาถึงของไวรัสกลายพันธุ์และความล่าช้าของการฉีดวัคซีน
ลอยโคนกปลาและเต่า เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมากูล
เหล่านี้คือปัจจัย เมื่อไบเดนขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำคนใหม่เริ่มมาตรการควบคุมเข้มงวดทันทีเพื่อยับยั้งการระบาดของเชื้อ
สิริวิบูลราชกุมาร
ประชาชนถูกบังคับให้สวมใส่หน้ากากอนามัยในที่สาธารณะ
วันที่ยี่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณท่าวาสุกรีเขตดุสิต
รวมถึงในระบบขนส่งมวลชน ศูนย์ฉีดวัคซีนจำนวนมากถูกจัดตั้งขึ้น
โดยกรมปศุสัตว์ได้ถวายโคแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ
พร้อมๆกับศูนย์ตรวจที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันก็เร่งแก้ปัญหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ขาดแคลน
มหาวชิโรตมากูลสิริวิบูลราชกุมารจำนวนสองตัว
ทั้งหมดนี้ทีมงานของไบเดนเคยระบุว่า
สำหรับปล่อย ซึ่งจะมอบให้กับนายอนุชิตสนั่นน้ำหนัก
แผนงานเหล่านี้ไม่มีสิ่งใดที่สานต่อมาจากนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์
เกษตรกรตำบลนาบัวอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์
เพราะอดีตประธานาธิบดีสหรัฐคนที่สี่สิบห้าไม่ได้ทิ้งสิ่งใดไว้ให้
เพื่อนำไปเลี้ยงเพิ่มผลผลิตตามโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามราชดำริ
กระนั้นการตั้งไข่แก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับไบเดน
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ถวายนกปรอดหัวโขนสำหรับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติจำนวนยี่สิบเอ็ดตัว
และหลายฝ่ายเชื่อว่าการที่สหรัฐก้าวมาถึงจุดนี้ได้ ส่วนหนึ่งเพราะความเชื่อพื้นฐานของไบเดนเองที่ตั้งอยู่บนหลักวิทยาศาสตร์ไม่เหมือนกับทรัมป์
จากนั้นผู้แทนพระองค์ปล่อยปลาส่วนพระองค์ลงในแม่น้ำเจ้าพระยาประกอบด้วย
ความเชื่อนี้ยังสะท้อนผ่านนโยบายอื่นๆที่ไบเดนเข้ามาสะสางในช่วงแรกหลังดำรงตำแหน่ง
ปลาช่อนยี่สิบเอ็ดตัว โดยเต่าส่วนพระองค์ยี่สิบเอ็ดตัวจะเชิญไปปล่อยในที่เหมาะสมต่อไป
อย่างการพาสหรัฐกลับเข้าสู่ข้อตกลงปารีสและสมาชิกองค์การอนามัยโลก
พร้อมกันนี้ผู้แทนพระองค์ปล่อยปลาที่กรมประมงจัดถวายลงในแม่น้ำเจ้าพระยา รวมสี่แสนเก้า
I've always said that uh, Biden-Harris.
หมื่นตัว ประกอบด้วย ปลาตะเพียน